สวัสดีครับผม Silica Channel คนเดิมเพิ่มเติมคือตอนนี้ 4:19 เป็นสัปดาห์ของวันแรกวันที่2ของเดือนสิงหาคมนะครับผม แล้วก็การแบนของสัปดาห์นี้ก็จะมีลูกเทพทั้งหลายครับ แล้วก็ยานที่ถูกแบนครับ แล้วก็อีเจปิดตาครับ buff มาแล้วครับผมเหลือคอร์ส4ครับ นี่ผมจะมาเล่นสักนิดสักหน่อยกันครับ หลังจากที่ไม่ได้ เล่นมานานแบบโคตรพ่อโคตรแม่นานนะครับ นะครับอีเจครับมาพร้อมกับทหารที่ยังปั้นไม่เสร็จครับ แต่เลือดมันร้อนนะ โอ้เจอผู้ใช้สแตนเหมือนกันนะ ทีมนี้เพิ่งชนะมาได้แค่ครั้งเดียวนะผมก็เอามาเจิมหน่อยแล้วกันนะ รอบที่แล้วกูเล่นยังไงวะเนี่ยลืมนะรอบที่แล้วมีใครว่องอยู่บนมือ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮียจอแม่งดันไอสัตว์พ่อมึงตายแม่มึงอร่อยเหาะ โอเคผู้ใช้สแตนเข้ามาสิ ผู้ใช้สแตนอย่างนั้นแหละเยเล่เยเล่ มานี่เลยดูดก่อน แล้วก็เอานี้มายิงตัวหลัง คนจู่โจม หยุดไว้ก่อน คนโล่ หยุดไว้ก่อนเฮีย อะไรครับเนี่ย เตียกฮะ โอ้ย เฮ้ย what the fuck what the fuck เอาฮิวเด้ลงมา โอ้ มันงุบงิบฮิวเด้ไว้ท่านผู้ชม ไปเลยนักดาบ โอ้ ไปเลยยิงระเบิดใส่มัน เฮีย นี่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  เอฟเฟกต์ไรพอยต์หมดแบบยาจก นี่เรามาเล่นอะไรให้คนเขาดูเนี่ย โอ้โหแต้มกู บวกลบลบบวกลบลบ หาย นี่มันเอาฮิวเด้ลงมาฮิวเด้โดนแบนหนึ่งใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้ ฮิวเด้โดนแบนหนึ่งก็จัดให้แล้วกูจัดให้ ไม่ได้ใช้หรอกพระแพทเนี่ย
이쪽은 문제 없다.
ฮิวเด้หนึ่งแล้วก็จัดให้จัดให้เดี๋ยวเจอผู้ใช้ Stand 2คน บอกเลยว่าฮิวเด้ผมเพิ่งทำของมาใหม่ด้วย มาเจิมเลยแล้วกัน นี่ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้รอคอยก่อนถ้าเขายังไม่ลง เขาไม่รู้หรอกว่าผมพกฮิวเด้มาเว้ย ใครดูใครดูใครดู ดูดมันออกก่อนแล้วก็สแตน อย่าเลยอย่าเลย มันคือสแตน โอ้ ว้า ว้า ว้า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 ผู้ใช้สแตนคนหนึ่งตาวาลุโด ฮันยาเลเล่มาเลย เฮียมาเป็นก้นยางยืด หุยหุยหุยผู้ใช้สแตนอีกหนึ่งคนยาเล่ยาเล่ว้าไม่มันเกินเข้าข้ามสตันเลย นบ เฮียติดสตันผมหน้าแม่ง
ไม่ได้แดกกูหรอก
มาแล้วครับไขวองทำกัว ยาเล่ยาเล่ยิงกันตี
<laughs> นี่บอกคุณได้อะไรเนี่ย
เฮียเกมกากไม่ยอมยิงกันตี
ใครทหารได้แดกแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้ easy ว่ะเราเป็นผู้ใช้ Stand ผู้ใช้ Stand นะครับผม นี่ผมขออวดของฮิวเด้กันนะเพิ่งทำมาเมื่อกี้เลย ไม่ได้เมื่อกี้ก็ทำมาสักพักนึงครับเพิ่งจะมาเล่นๆเอาหน้า โอเคเดี๋ยวผมขอรีวิวฮิวเด้ผมแบบคร่าวๆนิดนึง โอเคฮิวเด้ผมจะใส่ของผิดนิดหน่อยครับก็คือมันต้องเป็นกลไกนะครับเพราะว่ามันจะให้ค่าหลบ นี้เป็นแม่นยำเพราะว่าดวงผมมีแค่นี้ครับ โอเคครับ ต้านพลส้มยิงนี่ช่างหัวมันครับ ดาบนี่ช่างหัวมันเลย มันนี่ครับผมต้านพลหน่วยรบครับต้านทาน damage หน่วยรบภาคพื้นดินเนี่ย ต้านทานหน่วยรบประจำต้านประชิดครับแล้วก็ออฟรอเป็นต้านทานหน่วยพื้นดินนะครับผม นี่ก็เหมือนกันนะครับผมสองอันนี้เหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็ลดคี damage 35% ครับแล้วก็เป็นเซตออฟเลือด damage เอ้ยออฟเลือดโล่ครับ นี่ครับผม ต้านหน่วยรบภาคพื้นคือใครที่ยืนพื้นจะโดนเราจะได้รับ damage เบาลงครับผม แล้วก็ต้านตัวที่ระยะประชิด24ครับ จริงๆอยากเป็นต้านถ้าเกิดเป็นเฟืองถ้าเป็นกลไกมันจะต้านไอ้นั่นครับผม ถ้าเป็นกลไกมันจะต้าน ระยะไกลเบาลงครับผมถือว่าดีฮะ โอเคครับเราจะขิงของฮีเด้ไปแล้วก็มาครับมาเล่นต่อครับ คลิปนี้ก็ขอไม่เกิน10 นาทีแล้วกันนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ครับเพราะว่าตอนเช้ามีเรียนนะครับ8 โมงครับ โอเคครับแม่งฮิวใครหว่องไม่ค่อยขึ้นมือก็ถือว่าโชคดีโชคร้ายครับโชคร้ายไม่ใช่โชคดีครับ รอคอสเหมือนเดิมครับ โอเคครับ เราจะเอาตัวนี้ครับ โอ้ผู้ใช้สแตน เอ้ยเหี้ย ผู้ใช้สแตน2สแตน หายแล้วไง ผู้ใช้สแตนกูเพิ่งขึ้นมือแค่ตัวเดียว เราจะรอผู้ใช้สแตนดีไหมเนี่ยเจ็บคอร์สละเอายื้อก่อนแล้วกัน เอาฆ่าฮีเด้ได้ก็ถือว่าสบาย เพราะว่าคอร์สค่าลง7เราเร็วเร็วเร็วพักมันพักมัน ทีมยังยืนได้อยู่ทีมยังยืนได้อยู่โอเคสบายสบายสบาย มึงคิดว่ามึงฮีโร่คนเดียว มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวอ่ะจะนวดหน้าด้วยหมัดกู คิดว่ามึงเฟี้ยวไหมโอ้โห นายคิดว่านายมีพลัง The World คนเดียวอย่างนั้นเหรอ อ่อนแอยิ่งนัก รีบๆยอมแพ้สักทีฉันไม่มีเวลาเสียเวลาเล่นกับนายหรอกนะอย่าเลยอย่าเลย ไปเลยนักดาบสองมือ โอ้โหมันลงมาอีกแล้วอย่าเลยอย่าเลย ฆ่ามัน ยิงมันยิงแม่งมีโล่ไว้ตั้งโล่ปั๊มยาเว้ย8 บิตยิงแม่งไอ้หายยิงแม่งนิวเจ็ดเจ็ดอัมตองนี่ตั้ง วาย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 คอเจ็บโดนคอสองกระทืบตายวายวายวายกระจอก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  ไอ้เหี้ยเบียวอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย7 นาทีแล้วเนี่ยโอ้ เล่นคลิปได้แป๊บเดียวเองอะไรกัน เล่นน้อยมีแถบไหมบอกให้ นี่คือมาครับ โอ้ผู้ใช้สแตนอีกแล้วงั้นเลย ที่ว่าแกปิดตาเล่นเฟี้ยวเฮ้ยเก่งเก่ง
Her looks, I assume they come with a price.
จริง
She's smiling, but that may just be a disguise.
โอ้ โอ้ เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดคอร์ส10ใช่ไหมดูจีซูยังไม่ต้องลงเว้ยแค่ลงโรดีเด้ไปก่อน รู้ไหมมันทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะอย่าเลยอย่าเลย มาแล้วผู้ใช้สแตนอย่าเลยอย่าเลยผู้ใช้สแตนมันจะดึงดูดเข้าหากัน ไปเลยพุ่งไปหามัน นั่นแหละ ดูดมันนี่ดูดไข่ว่องมาครับ อย่างนั้นครับแล้วก็จะโล่เล็กก็จะแตกครับ พอโล่เล็กแตกปุ๊บ แล้วมันก็จะยิงสตัน แล้วตัวบางก็จะโดนครับอย่างนั้นครับแล้วก็เตรียมลงรีจีซูครับ หมาผู้ใช้สแตนมักจะดึงดูดไปหากันโอ้แต่มัน113ตัวเลยว่ะมัน110ว่ะ รีจีซูมัน110ว่ะแล้วไงอ่ะยูเด้กูของเต็มบอกให้ มาเลย คนใครวงตั้งโล่ใส่มัน ไม่นะ โอ้ fuck you what are you doing motherfucker ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแบงสั่งตั้งโล่กลับหลังเหรอวะ อู้มันปาดครับแต่มันปาดฮิวเด้เราไม่เข้าอย่าลืมนะฮิวเด้เราใส่ของก๊อตมาครับ8บิตลด damage ที่ลด damage ฝั่งตรงข้าม10เปอร์ครับแล้วก็ตั้งโล่ชาร์จ skill ไว 40% นะเอาแม่งหมดทุกอย่างเอามาครับนิวเคลียร์ล้างโลกฮะ มาเลยครับนักดาบสองมือ วู้ยีซูขอ ulti ก่อนทีปาดที่ยองปลอมเนี่ยที่ยองปลอมปังเฮ้ยอย่าเล่อย่าเล่มันลงมาอีกแล้วไม่นะ นี่ไงจิ้ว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 แบบคนยังยืดมา reverse ครับรีสโต reverse โอ้นี่เลือดเต็มแล้วเมื่อกี้มึงลงคนเดียวไงที่เดียวเอ๊ะเอ๊ะฮิวเด้ดูฮิวเด้กูด้วยฮิวเด้กูอยู่ไหนวะ อู้นี่ฮิวเด้เลือดกูยังอึดอึดทนนานนะใช้รอยต่อทอขึ้นผืนนะ โอ้มีคนแตกกันลงใหม่แม่งเหี้ยคนโล่ลงไป ลงไปดีว่าไอ้เหี้ยกูจะลงเพื่อนมึงนี่ไงลงเพื่อนมึงแล้วนี่มีตอร์ปิโดรอบสองครับลด cooldown 30%นี่มันช่วยได้ดีจริงๆเลย อุ้ยจังหวะนี้ยิงวิ่ง เฮ้ยโอ้โหผู้ใช้ Stand มันลงมารัวๆเลย โอ้โอ้ โอ้ดูเดือดเลือดพล่าน โอ้ดูเดือดเลือดพล่าน จังหวะนี้ ส่งกำลังเสริมลงไปสองนาย ไปเลยจุดสองห้อยยิงแม่งเลยเคลื่อนที่ด้วยการโผทุกคนโผมันเข้าไป ไปเลยอยากกินไม่ได้ไก่แดงรอดอแต่การมันไก่แดงรอดอรอมันอยู่ เฮ้ยไก่แดงรอดอแดกเข้าไปแดกเข้าไปเวโปรตีนอ่ะมาเลยผู้ใช้ Stand คนที่สอง ขึ้นเดียวเว้ยจะด้วนหน้าด้วยดาบมึงนี่ไงนี่ไงพอเจ็ดลงมาสองรอบนะอีเบ้ก็ยังอึดถึกทนนานย้ายเราต่อทอขึ้นถึงที่นอนโตโต้ตอดินเนี่ยโอ้โห ลงมาอีกแล้วผู้ใช้ Stand มันเยอะอย่างนี้เลยนี่โอ้นี่รีสโตใครหวังจะตายอย่างนั้นนี่รีกับมันเลือดเต็มดูดแม่งเลยดูดดูดดูดแม่งเลยไปเลยคนโล่สองนายไปเลยขึ้นที่การโผ อู้ยิงแม่งด้วยเจ็ตเวียดนามตะตองมินิแล้วโอ้มันเอาโลดิคอนลงมาด้วยไม่นะ FBI open up โอ้ยเฮีย FBI open up มาแล้ว FBI FBI ไปปราบปรามมันพวกครอบครองโลดิคอนมันต้องโดนจับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อยู่เด้ restore ลงมาลูก เลือดกูเต็มเงี้ยตอนแรกมึงเอากูไม่ลงแม่งนี่ reverse นะ reverse แม่งลงมาใหม่ครับแล้วก็ ulti ด้วยครับผม ปังนี่ตายฮะกระเด็นไหมครับปุ้งครับผมอ้าวเน็ต ping ฮะเน็ต ping เรียบร้อยเน็ต ping ครับเรียบร้อยกูแพ้แล้ว Wi-Fi เล่นกูได้เหี้ยเรียบร้อยฮะ กูแพ้ไอ้เหี้ย กูแพ้เชื่อกูไหมกูแพ้แล้ว ฉันน่ะแพ้ไปแล้ว กูแพ้แล้ว โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็ต้อง ลาเพียงเท่านี้ครับผมก็ ชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้ครับผม
She's smiling, but that may just be a disguise. I wanna say
โอเคครับกูชนะครับ <laughs> โอเคครับนี่ก็12 นาทีครับพอหอมปากหอมคอกับการเล่น arena ของผมนะครับผม ก็ใครที่อยากตบผมก็ นี่ครับไม่ได้แดกผมหรอกครับไม่มีใครเจอผมแน่นอน ใครอยากตบก็แล้วแต่ดวงครับผมเล่นผมแค่วันละครั้งครับ ก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ subscribe ครับผม เดี๋ยวโพสต์อัพ จะโพสต์คลิปลงไปครับผมก็ดูด้วยนะครับดูน้อยดูเยอะก็ช่างแม่งครับดูให้หน่อยแล้วกันนะครับผม ก็เจอกันใหม่รอบหน้าจุ๊บๆนะ